ที่เรา เราเข้มงวดกับชีวิตมากเกินไป เราจริงจังกับตัวเองมากเกินไป ก็กลายเป็น กลายเป็นภาระที่ทำให้จิตวิญญาณของเราต้องรู้สึกเหนื่อยล้า ผมมีความสุขกับการ อยู่กับตัวเอง อยู่กับธรรมชาติ แล้วก็ที่สำคัญก็คือการ ปิ๊งแวบ การเข้าไปสู่ความรู้สึกของสติปัญญา ที่จะทำให้เราปลดล็อกตัวเองออกจากความคิดลบ หรือออกจาก ความวิตกกังวล มันก็เริ่มต้นจากการไม่ ไม่อะไร ไม่รีบด่วนสรุป ไม่ด้อยค่าตัวเอง ไม่ใช้ชีวิตแบบคนที่รู้สึกติดกับอยู่กับอารมณ์หรือความรู้สึกลบๆ วันนี้เราต้องเรียนรู้ที่จะหล่อหลอมตัวเอง ให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ เป็นความรู้สึก ที่ชีวิตนี้ จะเติมเต็มได้จากการเยือกเย็น สุขุม มีสติ และที่สำคัญก็คือปลดล็อกตัวเองออกจาก ความ กลัวหรือความรู้สึกบางอย่างที่มันคอย ยอกย้อนหรือคอย รบกวนใจเรา ยิ้มมีความรู้สึกของพลังงานของความสำเร็จ ที่มันอยู่ในจิตวิญญาณของเราตลอดเวลา นี่คือชีวิตของผม นี่คือชีวิตของพวกเราทุกคน ที่จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ อยู่ท่ามกลางความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับหัวใจของเรา สัมผัสกับความมีชีวิตชีวา ด้วยความรู้สึก ที่เรากำลังสัมผัสกับจิตวิญญาณของเราอย่างแท้จริง